สมบูรณ์ ครับ เหมือนเดิมนะครับอ่ะฮะไม่ใช่นี่นะป๋านิ้วไหนครับน้องสาว
คุณเดชาครับ
ฮะ ไม่ใช่ไอ้นั่นมันเอานิ้วชี้ดีครับ
ผมเอานิ้วกลางมาตลอดเลยครับ
ใช่เหรอ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เขาให้ใช้นิ้วโป้งนิ้วชี้เท่านั้น มาเชิญครับ
ตั้งแต่เช้าเลยนะครับ ไม่บอกที่แรก
คุณชัยวัฒน์ครับ
เห็นนะ บ๊ายบายครับ
อันตรายแล้ว อย่างแรกเราต้องรู้นโยบายหรือกรอบในส่วนกฎหมายข้อบังคับ ที่เกี่ยวกับการขนส่งวัตถุอันตรายทางถนน ซึ่งคือ เอ ดี อาร์ เอ ดี อาร์ คือข้อตกลงในการขนส่งวัตถุอันตรายระหว่างประเทศทางถนน เอ ดี อาร์ แบ่งออกเป็นสองภาคผนวก ภาคผนวก A กับ B A หนึ่งถึงเจ็ด B แปดกับเก้า A เริ่มต้นตั้งแต่บทนำ แล้วก็การจำแนกประเภทวัตถุอันตราย บัญชีรายชื่อ การบรรจุภัณฑ์แท้ง การทดสอบแท้ง การทดสอบบรรจุภัณฑ์ เงื่อนไขการส่ง อันนี้หนึ่งถึงเจ็ด จากนั้นเสร็จมาแปด แปดมาพูดถึงเรื่องของคนปฏิบัติ อุปกรณ์ เอกสาร เก้า การเห็นชอบรถนะครับ พอ เอ ดี อาร์ มันมาที่อาเซียน มันจะมีส่วนที่ข้องคือ หนึ่ง ที พี หนึ่ง ที พี หนึ่ง คือพิจารณาฉบับที่เก้า ว่าด้วยกรอบอำนวยความสะดวกในการขนส่ง สินค้าข้ามแดนของอาเซียน มันพูดถึง ที พี สอง ภาคผนวก หนึ่ง พูดถึงข้อตกลงในการขนส่งสินค้าข้ามแดนประเทศภูมิภาคลุ่มน้ำโขงนะครับ แล้วก็พูดถึงว่าถ้าขนส่งวัตถุอันตรายมันต้องมีป้ายสีส้ม ถ้าเป็นของเสียต้องมีตัว ดับเบิลยู นั่นคือบทที่หนึ่งครับ สรุปว่าภาคผนวกมี A B กับหนึ่งใช่ไหมครับมีแค่นั้นนะครับ A กับ B แล้วก็ภาคผนวกหนึ่ง A B คือของ เอ ดี อาร์ ภาคผนวกหนึ่งคือ E P สองอ่าโอเคคราวนี้มาบทที่สองแล้ว บทที่สองพูดถึงวัตถุอันตรายคืออะไร วัตถุอันตรายคือวัตถุที่มันมีผลต่อชีวิตของคนสัตว์พืช สิ่งแวดล้อมทรัพย์สินนะครับตรงนี้ทางถนนเห็นไหมครับแต่ว่าขนส่ง ขณะเดียวกัน มันมาในรูปของสารของแข็งของเหลวก๊าซและอยู่ในบรรจุภัณฑ์ หรืออยู่ในขวดอยู่ในกล่อง อย่างเช่นทินเนอร์ก็อันตรายใช่ไหมครับเออยางป่าไอ้ที่ป่ารถก็อันตรายอะไรอีกที่มันอยู่ใน ในบรรจุภัณฑ์ถุงลมนิรภัย แบตเตอรี่ลิเธียมสาร ซี พี ยู ใน หม้อแปลงไฟฟ้า พวกนี้ก็อยู่ใน บรรจุภัณฑ์ เข้าสู่ร่างกายด้านไหนบ้าง เข้าสู่ทางจมูกหายใจเห็นไหมครับได้กลิ่น กินคือคืนกินทั้งที่ตั้งใจตั้งใจถุงไม้ถุงมือเออแล้วก็ได้โดยการสัมผัส ถูเนื้อต้องตัวอันนี้คือเข้าสู่ร่างกายนะครับคราวนี้ ในส่วนของ เรารู้แล้ววัตถุ อันตราย ตอนนี้เราก็ สามความเป็นอันตรายหรือฉลากนะถ้ามีความอันตรายหลายอย่างให้วงเล็บเพิ่มไป แล้วก็สี่ก็คือในส่วนของกลุ่มการบรรจุ กลุ่มการบรรจุมีหนึ่งขีดสองขีดสามขีด กลุ่มการบรรจุไอ้หนึ่งขีดสองขีดสามขีดมันเป็นเลขโรมัน หนึ่งขีดสองขีดนะครับเลขโรมันนี่อยู่ตรงนี้ครับนี่อยู่นี่เลยบนเลยเลขโรมันเนาะเป็นเลขโรมันนะมันถามแค่ว่าไอ้หนึ่งกลุ่มการบรรจุหนึ่งขีดสองขีดสามขีดเนี่ยมันเป็นเลขอะไร กอโรมันขออาราบิกคอไทยคออะไรว่าไปต้องตอบว่าเลขโรมันนะครับ อ่าคราวนี้พอเรารู้แล้วหนึ่งขีดคืออันตรายมาก มันต้องสัมพันธ์กับภาชนะที่บรรจุคือต้องเป็นระดับ X ถ้าสองขีดกลุ่มการบรรจุปานกลางต้องเท่ากับ ขณะเดียวกันกลุ่มการบรรจุที่ที่มีความอันตรายน้อยคือต่ำต้อง Z X สามารถที่จะใส่หนึ่งขีดก็ได้สองขีดก็ได้สามขีดก็ได้ Y ใส่ได้สองขีดกับสามขีดแต่ Z ได้สามขีดอย่างเดียว โอเคนะครับ คราวนี้พอเรารู้ในส่วนของความหมายรู้ว่ามันมารูปแบบไหนรู้ในส่วนของอ่ามันเข้าร่างกายได้ไหนบ้างคราวนี้ถึงตอนแยกครับไอ้นี่คือหัวใจมันนะครับบทนี้คือหัวใจมันนะถ้าเรียนบทนี้ไม่ได้ท่านอีกเยอะครับเพราะว่าติดป้ายก็ต้องใช่ไหมต้องรู้ไหมติดป้าย เออติดบรรจุภัณฑ์ก็ต้องรู้ครับ ติดรถต้องรู้ไหม นะครับนั่นคือเราต้องรู้ว่า รู้ทั้งภาพ จำได้ทั้งสีจำได้ทั้งคุณสมบัติจำได้ทั้งเลขนะครับอย่างแรกครับระเบิดครับ ระเบิดเป็นสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนสีส้ม แบ่งเป็นหกระดับ หนึ่งจุดหนึ่ง ถึง หนึ่งจุดหก นะครับความรุนแรง หนึ่งจุดหนึ่ง จะมากและเร็วและค่อยๆลดลงหน่วงเวลามากขึ้นตามเลขที่เพิ่มขึ้น นะครับสองคือแก๊ส แก๊สแบ่งออกเป็น สาม นะสองจุดหนึ่งคือก๊าซไวไฟ พื้นที่สีแดงมีรูปเปลวไฟ สองจุดสอง ไม่ไวไฟไม่เป็นพิษพื้นที่สีเขียวมีรูป อ่าไม่ใช่ มีรูปท่อแก๊สนะครับเนี่ยตลอดก็ใกล้เคียงอยู่แต่ไม้ตีพิษหนักเลย เป็นรูปไม้ตีพิษ เออนะครับอันต่อมา สองจุดสาม คือมีพิษเป็นรูปหัวกะโหลกสีขาวจำง่ายๆครับไวไฟต่อมาไม่ไวไฟไม่มีพิษแล้วก็มีพิษ แกแล้วก็เป็นของเหลวไวไฟนะพี่สมบูรณ์นะของเหลวไฟนี่พื้นที่สีแดงมีรูปเปลวไฟ สีของแข็ง